สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เปิดโปงความลับนะครับ ก็คือ skill ของทัตสึมากิเนี่ย ที่มันจะมีโอกาสติดผลลัพธ์ damage 50% ทั้งทีมใช่ไหมครับ มันจะเขียนแบบนี้ใช่ไหมครับคือมันโกหกครับ คือที่จริงแล้วเนี่ย มันจะมีโอกาสติด แบบไม้กางเขนนะครับ ก็คือติดเป้าหมายหลัก กับเป้าหมายหลักรอบข้างจะติด 50% หมดเลยนะครับพูดง่ายๆคือไม้กางเขน เรามาลองทดลองกันเลยนะครับ คือทัตสึมากิเนี่ย ถ้าเกิดว่าอะไรตรงกลางมันจะติด โอกาสติดเนี่ยสี่เป้าหมายนะครับ เนี่ยคือ3คือ4คนนี้ครับ ก็คือ พิโกโลกับอะตอมิกจะไม่ติดเด็ดขาดเลยนะครับไอ้สองตัวเนี้ยมันจะไม่ติดเลยโอเค มาลองรอบทดลองหลายๆรอบครับ เพื่อให้แน่ใจว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันจะไม่ติดเด็ดขาดนะครับไอ้เนี่ยไอ้พิโกโลกับ เนี่ยเพราะว่ามันทำ damage แบบ เป็นติดแบบ ไม้กางเขนนะครับ เนี่ยติดเด็กตัวเดียวโอเค มาลองหลายๆรอบกันดูกันนะครับ พิสูจน์มันนะครับ คือ คิวมัน นี่ครับ นี่ติด เห็นไหมครับ ติด2ตัวนี้ครับ นี่ครับ ต่อนะครับ แบบเร็วๆเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ปึ๊บปึ๊บไปปึ๊บ ติด2ตัวนี้แล้วครับ เนี่ยมันจะติดโอกาสติด4ตัวนี้นะครับ อันนี้เรามาลอง ย้ายไปอยู่ด้านข้างนะครับ ย้ายมาอยู่ด้านข้างแล้วเนี่ย มันจะมีโอกาสติดแค่3ตัวนะครับ ก็คือนี่ครับ3ตัวนี้ครับ จะมีโอกาสติด3ตัวนี้ครับ โอเคเดี๋ยวลองพิสูจน์ดูพิโกโลจะติดไหมเนี่ยครับพิโกโลก็จะติดมีติดแค่โอกาสติดแค่3ตัวนี้นะครับ 50% นะฮะ ส่วนอีก3ตัวนี้ก็จะไม่ติดเด็ดขาดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้อีกรอบหนึ่งครับ เพื่อการกระจ่าง3ตัวนี้จะไม่ติดเด็ดขาดนะครับ ไปฟูโยคายเคียแตะ รอบนี้ไม่ติดเลยว่ะมาเอาใหม่ครับ ถ้าไว้ด้านข้างก็จะมีโอกาสติดแค่ 50% เท่านั้นนะครับ โอกาสติด3ตัวสิครับ แต่ 50% โอกาส 50% ที่จะติดเนี่ยประมาณนี้ครับ ก็คือกระจ่างแล้วใช่ไหม ลองอีกรอบครับ เอาให้แบบ แน่ใจ 100% เลยนะครับ ว่ามันไม่ติดทั้งทีมครับ มันไม่ใช่โอกาสติดทั้งทีมนะครับ อันนี้ติดตัวเดียว นี่ครับมันจะติดแค่ตัวนี้รอบข้างเนี่ยประมาณเนี้ย ถ้าไว้ตรงกลางก็ติด4ตัวรอบข้างนี้ปึ๊บปึ๊บแนวกางเขนแบบนี้ จะประมาณนี้ครับ กระจ่างแล้วเนาะ ก็ว่าส่วนทั้งของอะตอมิกเนี่ยคือติดทั้งทีมแน่นอนครับ คือมันติดทั้งทีมแน่นอนไม่ต้องบรรยายอะไรมาก โหดครับ ทัตสึมากิเหมือนแอบโดน nerf นิดๆนะครับ คือมันเขียนหลอกมาแบบให้มัน skill ดูดีนะครับ จริงมันไม่ได้ แบบอะไรเก่ง แบบติดทั้งทีมเนี่ยถ้าโอกาสติดทั้งทีมนี่มันจะเก่งกว่านี้นะครับแต่นี่คือมันแบบ มันเหมือนแอบปรับ nerf นะครับก็คือมันจะติดแค่เป้าหมายหลัก แล้วก็รอบเป้าหมายหลัก 50% หมดเลยนะครับ ประมาณนี้โอกาสติดเป้าหมายหลักแล้วก็เป้าหมายหลักรอบข้าง ก็จะมีโอกาสติด 50% มันควรจะเขียนแบบนี้นะครับ โอเค น่าเสียดายเนาะ